ดังนั้นพระศาสดาตลอดชีวิตของพระองค์ 45 ปีเนี่ย ที่ประกาศธรรมะ จากคืนตรัสรู้ ถึงคืนปรินิพพานเนี่ย พระองค์จะพูดแต่เรื่องนี้อย่างเดียว เพราะพระองค์ไม่มีเวลาในชีวิตเหลือพอที่จะคุยเรื่องอื่น ดังนั้นหน้าตาของพระเจ้าจะไม่มี มา พูดเล่นพูดหัวหยอกล้อกับใครไม่มีเวลาจะมาโกรธเคืองใครมาสนุกสนานกับใครอะไร พระเจ้าจะใช้เวลาไปในการบัญญัติข้อธรรมอย่างเดียว ดังนั้นแม้แต่พระเจ้ายิ้มมุมปากนิดเดียวพระอานนท์ยังสังเกต แสดงว่าพระเจ้าเนี่ยถ้าไม่มีการยิ้มเลยหน้าตาราบเรียบปกติมาก คนคนหนึ่งที่สามารถคุมกายวาจาใจได้ขนาดนี้โยมไม่ธรรมดานะ พระเจ้ายิ้มมุมปากปุ๊บเนี่ยพระอานนท์จะถามพระเจ้าว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าจึงแย้มพระสวนมุมปากนิดหนึ่ง พระเจ้าก็จะเล่าเช่น ในสถานที่นี้เคยมีพระเจ้าเนี่ยมา บังเกิดขึ้นเนี่ยหลายพระองค์เคย ปรินิพพานที่นี่ นะ แล้วก็เมืองนี้เคยเป็นเมืองที่รุ่งเรือง นะเจริญมากอย่างนี้ ก็จะเล่าให้พระอานนท์ฟัง